ค่ะในช่วงนี้ก็จะพาหนูดีและคุณผู้ชมเนี่ยไปดูทุเรียนภูเขาไฟอ่ะเขาบอกว่าเป็นของขึ้นชื่อจังหวัดศรีสะเกษกันอ่ะซึ่งปีนี้นะคะทางทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษค่ะได้รับความสนใจนะคะส่งออกไปยังจีนมากเป็นอันดับหนึ่งค่ะขณะที่ปริมาณผลผลิตสำหรับบริโภคภายในประเทศนะคะยังคงมีเพียงพอต่อความต้องการของประชาชนค่ะติดตามรายละเอียดได้จากรายงานพิเศษค่ะ
อืม ค่ะ
ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษมีเอกลักษณ์ความโดดเด่นและเป็นที่รู้จักของผู้บริโภคอย่างกว้างขวาง ด้วยความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของแหล่งผลิตที่ปลูกในบริเวณพื้นที่ภูเขาไฟโบราณ แถบเทือกเขาพนมดงรัก และรสชาติเฉพาะ กรอบนอก นุ่มใน หวานละมุนลิ้น กลิ่นไม่ฉุน เป็นทุเรียนที่ผ่านการรับรองสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือ จี ไอ ปลูกในพื้นที่ สาม อำเภอ ได้แก่อำเภอกันทรลักษ์ อำเภอขุนหาญ และอำเภอศรีรัตนะ พื้นที่การปลูก หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่ พื้นที่ในการให้ผลผลิต แปดพันแปดร้อย ไร่ นายมนัสสมสวย หนึ่งในเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนภูเขาไฟ และเป็นเจ้าของสวนอิงทานทุเรียนภูเขาไฟบ้านซำตารม ตำบลตะกาด อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ หนึ่งในเกษตรกรชาวสวนทุเรียน ได้กล่าวถึงผลผลิตในการส่งออกทุเรียนในแต่ละปี อยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ตัน ผลผลิตในปีนี้ไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวัง เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนจัด พายุฝน ทำให้เกิดความเสียหายกับผลทุเรียน ทำให้ผลผลิตมีน้อยลงเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา พร้อมกับความต้องการของผู้บริโภคชาวจีนที่ต้องการบริโภคทุเรียนสูงขึ้น ทำให้มีจำนวนพ่อค้าล้ง หรือพ่อค้าคนกลางเพิ่มขึ้น ในการเข้ามารับซื้อทุเรียนส่งออกถึงหน้าสวน และมีการแข่งขันของล้งกันเอง ในการให้ราคาทุเรียนที่สูงกับเกษตรกร ส่งผลให้ราคาทุเรียนสูงขึ้นถึงกิโลกรัมละ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาท
ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่พ่อค้าคนกลางนะครับหรือว่าลงที่รับซื้อทุเรียนเนี่ยค่อนข้างเยอะกว่าทุกปีเท่าที่ผมทำทุเรียนมานะครับดังนั้นก็มีการ ให้ราคาที่แข่งขันกันค่อนข้างสูงนะครับทุเรียนของไทยเนี่ยเป็นทุเรียนที่มีมีคุณภาพนะครับดังนั้นจึงเป็นที่ความต้องการของของคนจีนนะครับแม้ว่าต่างประเทศที่จะปลูกทุเรียนได้แต่ก็ยัง คุณภาพยังไม่เท่าของของไทยครับก็จะมีอังกฤษนะครับมีออสเตรเลียมีอเมริกานะครับมีญี่ปุ่นนะครับมีเกาหลีมีฮ่องกงนะครับที่มีการส่งทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษไปไปให้ ชาวต่างชาติหรือคนไทยในต่างประเทศได้ได้ทานกันตลาดใหญ่ที่สุดคือจีนครับ
ในการส่งออกทุเรียนไปต่างประเทศนั้น พ่อค้าล้งจะทำการซื้อทุเรียนหน้าสวนแบบเหมาสวน พร้อมแพ็คทุเรียนใส่ห้องเย็น โดยทุเรียนที่ตัดจากสวนจะเป็นการคัดเนื้อที่ยังไม่แก่มากจนเกินไป เพื่อให้ทุเรียนสุกระหว่างทาง และเมื่อถึงปลายทางก็พร้อมที่จะรับประทาน ใช้เวลาในการขนส่ง เจ็ดถึงเก้า วัน
สำหรับการส่งออกในปีนี้นะครับก็จะมีปัจจัยบวกหลายด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ ขนส่งโลจิสติกนะครับที่มีความสะดวกมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นรถไฟลาวจีนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด่านปกตินะครับที่ส่งออกทางเส้นจังหวัดนครพนมนะครับจังหวัด หนองคายนะครับจังหวัดมุกดาหารนะครับที่มีการส่งออกผู้ประกอบการสามารถที่จะรวบรวมผลผลิตแล้วก็ปิดตู้แล้วก็ส่งสินค้าออกจากจังหวัดศรีสะเกษโดยตรงไม่ต้องย้อนไปที่จังหวัดภาคตะวันออกก็จะทำให้ต้นทุนนะครับในการขนส่งในการผลิตสินค้านะครับ ถูกลงนะครับทำให้สามารถที่จะผู้ประกอบการซื้อสินค้าในพื้นที่ศรีสะเกษได้ในราคาที่สูงขึ้นนะครับรวมทั้งตัวสินค้าเองนะครับก็จะมีคุณภาพดีมากขึ้น
นายนครบุตรดีวงศ์พาณิชย์จังหวัดศรีสะเกษได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องสถิติการส่งออกทุเรียน ปีนี้การส่งออกทุเรียนได้มากกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น ตัน มากกว่าปีที่แล้ว และทางจังหวัดศรีสะเกษได้ส่งเสริมให้ล้ง หรือพ่อค้าคนกลาง มาเปิดสถานที่ในการเก็บรักษาทุเรียน เพื่อจำหน่ายและส่งออกอย่างมีคุณภาพ เป็นไปตามมาตรฐาน จี เอ็ม พี ปัจจุบันมีด้วยกัน สาม แห่งในจังหวัดศรีสะเกษและคาดการณ์ว่าปีหน้าจะมีผู้สนใจเข้าร่วมกับทางจังหวัดเพิ่มขึ้น แม้ว่าทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษจะเป็นสินค้าที่มีความต้องการส่งออกสูง ผลผลิตในปีนี้อาจมีน้อย ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังของเกษตรกร แต่ทางพาณิชย์จังหวัดได้ยืนยันว่า ผลผลิตทุเรียนมีเพียงพอสำหรับผู้ที่ชื่นชอบในการบริโภคทุเรียน จึงขอเชิญทุกท่านมางานใหญ่ ประจำปีของทางจังหวัด คืองานเทศกาลทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือลาวาดูเรียนศรีสะเกษ สองพันยี่สิบสาม ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ถึง สอง กรกฎาคมนี้ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษ นอกจากนี้ทางจังหวัดได้มีการควบคุมมาตรฐานทุเรียน ผ่านทางคณะทำงานที่เรียกว่าสารวัตรทุเรียน เป็นผู้ที่จะควบคุมกำกับดูแล คุณภาพทุเรียนภูเขาไฟ จี ไอ สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ รวมทั้งการจำหน่ายทุเรียนภูเขาไฟตามเพจออนไลน์ต่างๆ ซึ่งที่ผ่านมาจะมีการให้คำแนะนำและดำเนินคดีผู้ที่ฝ่าฝืนค้าขายที่ไม่เป็นไปตามมาตรฐาน ทีมข่าว เอ็น บี ที ที วี สารรายงาน